ต่อไปตอนนี้สมาชิกก็ได้อภิปรายกันครบแล้วนะครับ ท่านรัฐมนตรีครับมีประเด็นใดที่จะ ชี้แจงหรือไม่ครับถ้ามีเชิญครับ
กลับเรียนท่านประธานวุฒิสภาครับเผ่าภูมิโรจนสกุลรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง ก่อนอื่นเลยต้องขอบคุณท่านสมาชิกนะครับในทุกๆท่านที่ได้อภิปรายนะครับเป็นประโยชน์ในการแลกเปลี่ยนเป็นประโยชน์ในการที่จะเสนอแนะและเป็นประโยชน์ในการที่จะทำให้โครงการเนี่ยมีประสิทธิภาพมากที่สุดนะครับการแลกเปลี่ยนดีเสมอการรับฟังการเสนอแนะดีเสมอนะครับผมเปิดกว้างแล้วก็เป็นคนที่ชอบที่จะแลกเปลี่ยนชอบที่จะหารือร่วมกันเพื่อได้สิ่งที่ดีที่สุดนะครับในประเด็นที่จะชี้แจงเพิ่มเติมเล็กๆน้อยๆครับซึ่งส่วนใหญ่ได้ชี้แจงไปแล้วนะครับแต่ในที่เป็นส่วนเพิ่มเติมนิดนึงนะครับในส่วนของเรื่องของการต่อสู้กับหวยใต้ดินนะครับ จุดประสงค์หลักของโครงการคือเรื่องของการออมและการสร้างแรงจูงใจในการออม อีกหนึ่งผลพลอยได้คือการต่อสู้กับหวยใต้ดินนะครับลองคิดภาพในการซื้อคนคนหนึ่งจะซื้อหวยใต้ดินหรือจะซื้อหวยเกษียณ หวยชนิดหนึ่งซื้อเสร็จได้ลุ้นลุ้นเสร็จเงินหายแต่หวยเกษียณซื้อเสร็จทุกบาททุกสตางค์ไม่หายและได้ผลตอบแทนจากการลงทุนนะครับก็ โดยปกติแล้วก็น่าจะเลือกไม่ยากนะครับสำหรับพี่น้องประชาชนนะครับอย่างน้อยมีส่วนที่จะไปสู้กับหวยใต้ดินแล้วก็ทำให้หวยใต้ดินนั้นลดลงไปเรื่อยๆได้อยู่แล้วนั่นคือความตั้งใจที่จะเป็นสิ่งที่ริเริ่มในการที่จะทำให้ เรามีสังคมที่ดีขึ้นนะครับ ในส่วนของ กลุ่มเป้าหมายนะครับ ว่าเป็นแรงงานนอกระบบแรงงานในระบบนะครับประเด็นนี้เป็นประเด็นที่มีการถกเถียงพอสมควรในช่วงแรกนะครับแต่ช่วงหลังๆเนี่ยก็ได้มีการ เดินสายและได้มีการแลกเปลี่ยนกับพี่น้องประชาชนในหลายๆภาคส่วนทุกคน ทุกคนอยากออมทุกคนอยากมีส่วนร่วมกับโครงการนี้ทุกคนอยาก มี วัยเกษียณที่ มีคุณภาพชีวิตที่ดี และในขณะเดียวกันก็ได้ลุ้นรางวัลไปด้วยมีโอกาสได้ลุ้นล้านไปด้วยเราสร้างเศรษฐีเงินล้านทุกสัปดาห์สัปดาห์ละ5คน ไปเรื่อยๆนะครับ แล้วเราก็สร้างแบบไม่มีข้อเสียอะไรเพราะว่าทุกบาททุกสตางค์นั้นกลายเป็นเงินออมให้กับพี่น้องประชาชนนะครับ ในส่วนของกลุ่มอื่นๆนะครับจริงอยู่พี่น้องข้าราชการพี่น้องพนักงานในระบบนี้มีกองทุนอื่นๆดูแลอยู่ก็จริงนะครับแต่ต้องอย่าลืมว่าพี่น้องครูพี่น้องตำรวจพี่น้องทหารต่างๆการเป็นหนี้เป็นสินอะไรก็เยอะนะครับเราก็ ในส่วนของรัฐบาลเรามีหน้าที่ในการดูแลพี่น้องประชาชนทุกคนนะครับทั้งพี่น้องข้าราชการพี่น้องแรงงานในระบบพี่น้องแรงงานนอกระบบทุกคนควรจะมีสิทธิ์ในการที่จะเข้ามา อยู่ในโครงการนี้การสนับสนุนการออมร่วมกันนะครับ มีสมาชิกท่านหนึ่งได้กล่าวถึงเรื่องของการที่เป็น15ปีขึ้นไปนะครับซึ่งผมเห็นด้วย15ปีขึ้นไปยิ่งออมเร็วเท่าไหร่ยิ่งดีนะครับผมเรียนท่านสมาชิกอย่างนี้ครับว่าตอนแรกเราคิดว่าเราจะใช้7ปีด้วยซ้ำนะครับเพราะว่าถ้าไปดูสลากออมสินสลากธกส.เนี่ยสามารถซื้อได้ตั้งแต่7ปี นะครับแต่ก็ด้วยความที่รักษาสมดุลนะครับระหว่างที่ความ เสียงสะท้อนเสียงเสนอแนะต่างๆ15 ปีเป็นตัวเลขที่เหมาะสมครับในสภาผู้แทนราษฎรก็ได้มีการถกเถียงกันในประเด็นนี้แล้วก็ได้มีมติว่าเรื่องของ15 ปีนั้นเป็นตัวเลขที่เหมาะสมนะครับเพราะว่าเรื่องของ สิ่งนี้ไม่ใช่การพนันสิ่งนี้ซื้อเสร็จแล้วได้ออมทุกบาททุกสตางค์เป็นการออมนะครับในส่วนของรูปแบบรางวัลผมขอบคุณในข้อเสนอแนะนะครับเป็นข้อเสนอแนะที่ดีในเรื่องของการดูรางวัลดูเงินรางวัลอะไรต่างๆซึ่งตรงนั้นจะถูก พิจารณาในเรื่องของตัวกฎกระทรวงนะครับ อาจจะมีการปรับอยู่เรื่อยๆเพื่อความเหมาะสมของโครงการทำให้โครงการมีความน่าสนใจมากขึ้นและเป็นมีประสิทธิภาพมากขึ้นได้ตามสภาวะการครับเพราะมันอยู่ในกฎกระทรวงนะครับ อันนี้อาจจะเป็นอีกประเด็นหนึ่งอาจจะเป็นความเข้าใจผิดนะครับเรื่องของหวยเกษียณตอนนี้ซื้อได้ทุกคนนะครับ15 ปีขึ้นไปสัญชาติไทยซื้อได้ทุกคนนะครับคนที่อยู่ในกองทุนประกันสังคมคนที่อยู่ในเป็นข้าราชการมีกบขอะไรต่างๆทุกคนซื้อได้ครับทุกคนสามารถซื้อหวยเกษียณได้ถ้ามีอายุ15 ปีขึ้นไปและเป็นสัญชาติไทย ในเรื่องของการแจ้ง ผลตอบแทนการลงทุนหรือว่าเงินเก็บของพี่น้องประชาชนนะครับประเด็นนี้ได้อธิบายไปแล้วแต่ก็ยังมีข้อสงสัยก็ขออนุญาตอธิบายอีกครั้งนะครับพี่น้องประชาชนจะเห็นเงินออมของท่านในแอปพลิเคชันพอกพูนขึ้นทุกวันแบบเรียลไทม์ ต่อแบบทันเวลานะครับซื้อเมื่อไหร่เข้าเมื่อนั้นซื้อเมื่อไหร่เข้าเมื่อนั้นและพี่น้องประชาชนจะเห็นผลตอบแทนจากการลงทุนที่เป็น NAV ที่เป็นมูลค่าการลงทุนเพิ่มขึ้นเรื่อยๆในทุกๆวันนะครับทุกๆปลายวันจะมีการอัปเดตเพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนจะเห็นเงินออมของท่าน วันต่อวันทันทีนะครับเราต้องการให้พี่น้องประชาชนเห็นข้อมูลที่โปร่งใสต่อที่สุดแล้วก็ทันต่อเหตุการณ์ที่สุดนะครับก็น่าจะมีประเด็นเพียงแค่นี้นะครับที่เป็นประเด็นที่ยังไม่ได้ตอบนะครับก็ขอเรียนเพื่อให้เกิดความชัดเจนแล้วก็เป็นประโยชน์สูงสุดนะครับก็ขอขอบคุณนะครับทุกความเห็นทุกข้อเสนอแนะและหวังว่าก็จะเป็นโครงการที่ดีแล้วก็สร้างเสาหลักการออมให้กับพี่น้องประชาชนเป็นความตั้งใจของรัฐบาลจริงๆครับในการที่จะสร้างเสาหลักการออมเพื่อทำให้พี่น้องประชาชนของเรานั้นมีคุณภาพชีวิตที่ดีหลังเกษียณนะครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งครับว่าท่าน สมาชิกวุฒิสภาจะได้ให้การสนับสนุนร่างพรบนี้เพื่อมาสร้างเสาหลักการออมด้วยกันขอบคุณครับท่านประธาน